หายใจเข้ายกมือพนมสูงหายใจเข้าเอามือขวาวางไว้ด้านข้างหายใจเข้ายกมือ หายใจเข้าขึ้นหายใจออกลง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง หายใจเข้าขึ้นหายใจออกลง ครั้งสุดท้ายหายใจเข้าขึ้นหายใจออกลง เปลี่ยนข้างค่ะ หายใจเข้า ออกลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกลง 2 3 4 5เอาฝ่าเท้าประกบกันนะคะ เดี๋ยวจะหันข้างให้ดูดีกว่าเพราะมันต้องผลักตัวไปด้านหน้าเนาะ ขยับปลายเท้าไปให้ไกลกับปลายเท้าสะโพกให้ได้มากที่สุดนะแล้วมือจับ ยืดลำตัวขึ้น หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆพับลำตัวลงพับจากแกนกลางลำตัวนะ หายใจเข้ายืดอก หายใจออกลง 2หายใจเข้าโยกลำตัวขึ้นหายใจออกพับลง ค้างไว้นะคะหน้าผากไม่ติด ปลายเท้าไม่เป็นไรนะค้างไว้3 2 1แล้วก็โยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ค่อยๆโยกลำตัวกลับขึ้นมานะ เดี๋ยวจะหน้ามืดนะเหยียดขาไปด้านหน้าผ่อนคลายค่ะมือวางไว้ด้านหลังค่ะ หายใจเข้ายืดอกขึ้นค่ะ หายใจออกทิ้งศีรษะไปด้านหลังค่ะ ค้างไว้ 3 2 1แล้วโยกตัวกลับขึ้นมาค่ะพับขาซ้ายเข้ามาค่ะเหยียดขาขวาไปด้านหน้าค่ะหายใจเข้ายกมือพนมสูงหายใจออกพับตัวลงพับจากแกนกลางลำตัวเอามือจับปลายเท้าค้างไว้5 4 3 2 1หายใจเข้ายกมือกลับขึ้นมาหายใจออกเอามือซ้ายจับที่ปลายเท้าขวาค่ะ และส่งแขนขวาข้ามศีรษะไปค้างไว้3 2 1คลายค่ะเปลี่ยนข้างค่ะ เหยียดซ้ายพับขวาค่ะ หายใจเข้ายกมือพนมสูง หายใจออกพับตัวลงพับจากแกนกลางลำตัวมือจับปลายเท้า ค้างไว้3 2 1หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกบิดขวาเอ็นซ้ายลงค่ะ เปิดหัวไหล่ขวาไปเยอะๆเลยหัวไหล่ซ้ายไปเยอะๆเลยบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะ หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทีนี้เปิดขา ขวาขากว้างไว้นะคะพับ ซ้ายเหยียดขวาค่ะ วางมือลงด้านหน้าค่ะหายใจเข้าลึก หายใจออกเดินมือไป ได้แค่ไหนได้แค่นั้นไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวขอขยับนิดนึง วางศอกลงได้วางนะคะวางไม่ได้ไม่เป็นไรนะ วางไว้3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะหายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจเข้าบิดไปทางขวาค่ะหายใจเข้าหายใจออกพับตัวไปทางขวาค่ะค้างไว้5 4 3 2 1หายใจเข้ายกมือกลับขึ้นมาค่ะ บิดตัวไปซ้าย มือขวาจับเข่า ซ้ายค่ะ แล้วเอ็นไปทางขวาค่ะ5 4 3 2กลับมาค่ะ คลายค่ะเปลี่ยนข้างค่ะพับขวาเหยียดซ้ายค่ะ มือวางลงด้านหน้าเหมือนเดิมค่ะ หายใจเข้าหายใจออกเดินมือไปด้านหน้าค่ะ ในแค่ไหนเอาแค่นั้นนะเราเน้นเส้นใต้ขานะ วางศอกได้วางวางไม่ได้ไม่เป็นไร3 2 1หายใจเข้าชูมือขึ้นหายใจออกบิดซ้ายแล้วพับลำตัว จับปลายเท้าค่ะค้างไว้5 4 3 2 1ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะหายใจออกบิดขวา แล้วเอ็นซ้าย เอามือซ้ายจับ เข่าขวา ค้างไว้1 2 3 4 5แต่ข้างนี้บิดตัวแล้วเราคว่ำลงเลยค่ะ ให้เข่าขวาใกล้ข้อมือเรา ใกล้ข้อมือซ้ายเรานะ ใครมีอาการปวดท้องน้อยท่านี้ช่วยได้นะคะ เหยียดขาซ้ายไปด้านหลังลาบหลังเท้าซ้ายลง ทีนี้เราจะหายใจเข้าคว่ำสะโพก ซ้ายลง หายใจออก ดันสะโพกไปทางขวา 1 2 3เปิดหน้าขากันนะ4 5แล้วพับลำตัววางศอกลงค่ะ วางหน้าผากที่มือที่ประสานกันได้วาง วางไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะค้างไว้3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เอาปลายเท้าซ้ายไว้ใกล้นิ้วก้อยมือขวานะแล้วลาบหลังเท้าขวาลง แล้วทิ้งสะโพกไปทางขวาค่ะ ทิ้งทางซ้าย1 2 3 4 5หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกวางศอกลงไว้ด้านหน้าค่ะ เอามือประสานกันไว้ค่ะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาววางหน้าผากลงที่พื้นได้วางค่ะ วางไม่ได้ วางที่มือได้วางค่ะ หายใจเข้าหายใจออกยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ แล้วเหยียดขาไปด้านหน้าค่ะ ล้มตัวลงนอนค่ะ ชันเข่าสองข้างขึ้นค่ะ กอดเข่าชิดอกค่ะ ท่านี้ช่วยลดอาการปวดหลังได้นะ หายใจเข้าวางลงค่ะ ชันขาขวาไว้ค่ะ หายใจเข้าหมุนเข่าขวาค่ะ เป็นวงกลมค่ะ หมุนเปิดเข่าออกไปค่ะ เข้า สัก5รอบถึง10รอบค่ะ เอาเท่าที่ไหวเลยนะ เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยระหว่างหมุนหัวเข่านะคะ ได้ข้อต่อสะโพกไปด้วยนะท่านี้นะ ครั้งสุดท้ายค่ะ สลับข้างค่ะ งอเข่าซ้ายขึ้นมาเหยียดเท้าขวาไปค่ะ หมุนออกไปค่ะ หมุนเป็นวงกลมนะ บริหารข้อต่อสะโพกกันนะคะท่านี้นะ หายใจเข้า หายใจออกหมุนเปิด เข้า ออกหมุนเปิด เข้าออกหมุนเปิด อีก2รอบสุดท้ายค่ะ รอบสุดท้ายค่ะกลับมาตรงกลางค่ะ งอเข่าชิดอกกอดเข่าชิดอกอีกรอบค่ะ หายใจออกยกศีรษะขึ้นมาหาหัวเข่าไปปลายเท้าด้วย หายใจเข้าวางลงค่ะ วางฝ่าเท้าลง ชันขาข้างสะโพกนะคะ เอาเท้าประกบกันค่ะ แล้ววางพยายามกดหัวเข่าลงหาพื้นให้ได้มากที่สุด เอามือกดช่วยก็ได้นะคะ หรือเอามือวางไว้ที่พื้นได้วางค่ะ หุบเข่ากลับมาค่ะ มือจับเข่าไว้ค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกเปิดเข่าออกแยกค่ะ ทีนี้เราค้างไว้ไม่ต้องเกร็งนะคะ ผ่อนสบายๆเลยนะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวค่ะ ค้างไว้สักครู่นะ เราเน้นผ่อนคลายนะคะ เราเน้นโฟลว์เป็นท่าง่ายๆ ช่วยยืดเหยียดได้ทั้งร่างเลยนะคะ วันนี้ ช่วยลดอาการปวด ลดอาการตึงได้นะคะ ค้างไว้เท่าที่ไหวนะคะ ช่วยบริหารอุ้งเชิงกรานนะคะ วางขาลงค่ะ หุบเข่าค่ะ เหยียดขาตรงไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาวค่ะ หายใจเข้าเหยียดขาไปด้านบนหาเพดานค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวให้เลือดไหล กลับมาเลี้ยงที่หัวใจนะ ค้างไว้3 2 1กอดเข่าชิดออกอีกรอบค่ะ หายใจเข้ายกศีรษะขึ้นค่ะ หายใจออกวางลงค่ะ กางแขนออกด้านข้าง หรือจะทำเป็นแคนตัสแบบนี้ก็ได้ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกทิ้งเข่าขวาไปทาง ด้านขวาแล้วบิดศีรษะมองข้างหัวไหล่ซ้ายเลยค่ะค้างไว้3 2 1หายใจเข้ายกเข่ากลับขึ้นมาหายใจออกล้มเข่าไปทางซ้ายค่ะแล้วบิดลำตัวมองข้างหัวไหล่ขวาไปค่ะ หัวไหล่ยังคงติดพื้นอยู่นะ3 2 1กลับมาตรงกลางค่ะหายใจออกล้มไปทางขวาอีกรอบค่ะ แล้วบิดลำตัวมองข้างหัวไหล่ซ้ายค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ ใจเข้าค่ะหายใจออกทิ้งเข่าไปทางซ้ายอีกรอบค่ะ ทีนี้หายใจเข้าเอา มือซ้ายมาประกบกับมือขวา หายใจเข้า หายใจออก2หายใจเข้า หายใจออก3เปลี่ยนข้างค่ะ ล็อกเข่าไปทางขวาค่ะ หายใจเข้าค่ะ วาดมือขวามาแตะมือซ้าย 1 2 3 มัน3 ถึง 5 รอบนะ4 5กลับมาตรงกลางค่ะ ขาชิดอกอีกรอบค่ะ ยกศีรษะขึ้นมาหัวเข่าเฟกปลายเท้า วางศีรษะลงค่ะ แขนสองข้างออกเป็นแคนตัสอีกรอบค่ะ แขนขวาพันต้นขาซ้ายค่ะ ขาขวาพันต้นขาซ้ายล้มเข่าไปทางขวา ตัวอยู่ตรงกลางสบายๆนะ บิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค้างไว้5 4 3 2 1กลับมาค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ขา พันขาซ้ายที่ขาขวาค่ะหายใจเข้าหายใจออกล้มไปทางซ้ายค่ะ แล้วมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ ค้างไว้3 2 1หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ